สวัสดีครับ พบกับช่อง Habib.com นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Dream League Soccer 2021 เหมือนเดิมนะครับ EP ที่ 5 แล้วนี่นักเตะจากเกมที่แล้วเลยเจ็บ เอาอลิสันลงมาบ้างยังไม่ได้เล่นเลย เบอร์นาโดก็ไว้เหมือนเดิม เอา ดิบอยแทนคูตินโญ่เปลี่ยนแท็กติกดีกว่า 4-3-3 เอาโรโน เบอร์นาโด แทนคูตินโญ่ คาเซมิโร่เหนื่อย แทนไปเลย นี่สเตอร์ลิงแทน มา เจอแอตมาดริดอีกแล้วแอตเลติโกมาดริด ไปเริ่มกันเลย แมตช์ Legendary Division เหมือนเดิมนะครับ ลีกสูงสุด มาเริ่มกันเลย โอ้โห เริ่มมาก็ฟาวเลย โมฮัมเหม็ดซาลาห์โดนเหลืองอย่างเร็วอะตั้งแต่นาทีที่ 2 โดนใบเหลืองไปแล้ว เริ่มมาก็โดนเลย โอ้โห เปิดอะไรกันนี่ อลิซอนเปิดไป เปิดยาวไป กูตินโญ่เทค อ้าว หลุดแล้วจังหวะนี้ เนมา เนมา คืนไป อ้าว ไม่มีใครเลย อะไรกันเนี่ย โอ้ย อ้าว เกมสวน ไม่ได้ ฟันได้ มาใหม่ สเตอร์ลิง เนมา ขึ้นไปก่อน โอ้ย อะไรกันนี่ อ้าว เตะอัดหัวอะไรเนี่ย โอ้ เคลียร์ทิ้งมาเลย ฟานไดคืนไปก่อน ไป อ้าว เฮ้ย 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 เดี๋ยวเข้าประตูตัวเอง จะเคลียร์เข้าประตูตัวเองกันแล้ว มาใหม่ ซาร่า อ้าว อ้าว เนมา เนมา หลุดแล้วจังหวะนี้เนมาเล่นอีกแล้ว โอ้โห ไม่เป็นไร 1-0 นะครับ จากลูกยิงของเนมา เนมาไปแย่งบอลมาแบบ ไม่รักกันเลย จังหวะนี้ อ้าว ซาร่าต้องคืนหลังมาก่อน เฮ้ย จะเข้าประตูตัวเอง เล่นอะไรกันเนี่ย เขาได้มุมเลย เคลียร์แบบโง่ๆเลย โรดี้ โอ้ย โอ้ย โหลดไปอีก อะไรกันเนี่ย เมสซี่ ดีดไป เอา ค้างอีก เบอร์นาโด โอ้ย ไม่ถึง อะไรเนี่ย เมสซี่ต้องฉก กูตินโญ่ เนย์มาร์ ซาร่า ซาร่า หลุดแล้วจังหวะนี้ ซาร่า ซาร่า ยิงไปเลย 2-0 นาทีที่ 38 จากที่ซาร่าโดนใบเหลืองไป มาเริ่มกันใหม่ มาต่อเลย นะครับ เขาเหมือน โอ้ย ทำฟาวอีกแล้ว ใครเนี่ย สเตอร์ลิงเหลืองเลย อุตส่าห์จะให้ลงก็มาทำฟาว โอ้ย อะไรกันเนี่ย ทริปเปอร์ เอ้ย ไม่เอา เคลียร์มาก่อน นี่มา โอ้ จบครึ่งแรกไปก่อนเลย มาต่อกันครึ่งเวลาหลังเลย คูตินโญ่ เมสซี่ จะให้เมสซี่เดี่ยวเลย เลี้ยงเดี่ยวก็ไม่ได้นะ เอ้า อะไรกันเนี่ย เอ้า มาชกตั้งแต่เมื่อไหร่ เมสซี่ ไปแล้วเมสซี่ เลือดพลังน้อยลงอีก เหนื่อยแล้ว อ้าว เนย์มาร์ โอ้โห เทคสวยมาก นี่ครับ เมสซี่ พลิกกลับมาแล้วก็ให้เนย์มาร์ เนย์มาร์โขกกระดอนพื้นเข้าไปเลยนาทีที่ 55 อุ้ย ซาร่า อ้าว เล่นทางริมเส้นกันเลยล่ะ เฮ้ย ปิแกเอ้ย โอ้โห เกือบเข้าประตูตัวเอง โอ้ เล่นอะไรกันเนี่ย โอ้ย ปัดได้ เขาเปลี่ยนตัวเพื่อเล่นหนึ่งตัวแล้ว โอ้ เล่นลูกสูตรแล้ว อ้าว เฮ้ย โอ้โห ยังปัดได้ โอ้โห กองหลังไม่ทำงานกันเลย โอ้ยเอาอีกแล้วโอ้ต้องปัดอีก เตะมุมกี่รอบแล้วเนี่ยนานมากแล้วนะ เคลียร์ไปก่อนไปไม่เอ้ยโดนแล้ว 3-1 เลย โอ้ย อะไรเนี่ย กองหลัง สงสัยต้อง เปลี่ยนตัว แต่ไม่เป็นไรอีก2ลูกเรานำอยู่ นี่มา อาโน เมสซี่อ้าวอาโนติด กันเองแล้วมันเข้าบอลที่อาโนดีบอย โอ้โหปัดได้ โรดี้อ้าวเตะอัดกันเองโอ้โหมาโดนเราออกอีก มาราโดออกอูกาโมดดิดเข้ามาเลย นี่มา ดีบอยหลุดแล้วดีบอยใช้ความเร็วดีบอยโอ้ยไม่ได้มันติดกันเลยโมดิดเลยโอ้โหยังปัดได้ ลูก้าโมดิด มุม ซาร่ามาเตะมุมดีกว่า ซาร่ามุมเตะมุมไปดีบอยเควินโอ้โห เควินอ้าว นักเตะเขาบาดเจ็บเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลยนะเขาบาดเจ็บอีกแล้ว มาต่อฟานได้เคลียร์ทิ้งมาอีก แล้วก็อ้าวโดนเนมาฉกไปแล้วจังหวะนี้ เนมาต้องคืนมันมีตัวมาป้องกันโอนเมสซี่เมสซี่ ไม่โอ้ยอะไรกันเนี่ย เกมสวนของเขา อ้าวเข้าทางดีบอยเควินดีบอย เข้าทางเนมาเนมาขอสับไกลเลย โอ้ย เมสซี่ออกคิเลียนเอ็มบัปเป้เข้ามาเลย เอ็มบัปเป้ให้มาช่วยกันหน่อย เควินดีบอยโอ้โหเอ็มบัปเป้เข้ามาได้แอสซิสต์เลยโอ้โหเควินดีบอย ยิงทุกเกมไม่ใช่กองหน้านะ4-1มาใหม่สเตอร์ลิงคืนไปที่ซาร่าใช้ความเร็วทางริมเส้น ซาร่าคืนไปก่อน ไม่ถึงเนมาอีกแล้วอ้าวเนมาฉกมาได้อีก โอ้ยอะไรกันโอ้โห จบเกมไปเลย4-1ชนะ แอตมาดริด เนมา Man of the Match อีกแล้ว ถ้าเมสซี่โดนออกเนมาก็ได้ Man of the Match ถ้าเนมาออกเมสซี่ก็ได้ Man of the Match สลับกันอย่างนี้ทุกรอบเลย ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ